วันนี้ ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยว ที่ราชโดไปไปหา อาจารย์ปืนซึ่งรับเรารับถือเป็นพิเศษ เพราะท่านก็เป็นคนที่ใจนักเลง แล้วก็ให้ใจกัน ได้ท่านวันนี้ท่านได้เลย ก็ได้คุยเรื่องสาระหลายหลายหลายอย่างกับท่านอาจารย์ปืน ทำให้เรารู้เรื่องราว ในประเพณีโบราณที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น เมื่อเรารู้จักชื่ออาจารย์ปืนเนี่ยเราจะเข้าใจคิดว่าท่านเป็นพระที่เป็น พระที่มีวิชาวิชาคม และเรียนรู้จริง ลูกศิษย์ท่านก็เยอะ แต่ถ้าเราเข้าถึงจุดของแก่นแท้จริงๆแล้วเราจะรู้ว่าอาจารย์ปืนที่รู้อะไรดีมากเลย แม้ทั้งประเพณีเก่าโบราณของวัด แถวราชโด และชาวบ้าน แล้วก็เราก็ได้ฟังบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ ก็ทำให้เราเกิดความรู้ขึ้นมา แบบฉับพลันเหมือนกันนะ คนเราเนี่ยอย่าไปมุ่งมั่นในเรื่องไสยศาสตร์อะไรมากนัก บางครั้งประเพณีเก่าๆที่มีมาแต่โบราณเนี่ย เด็กรุ่นหลังเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ สมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะเคยเห็นไหม ประเพณีสงกรานต์เนี่ยเล่นวิ่งเปรี้ยวมั่งก่อนจะมีสงกรานต์เนี่ยจะมีวิ่งเปรี้ยวดักปิดตาอะไรอ่ะ ปิดตามอนต้นผ้าอะไรอย่างนี้ประเพณีพวกนี้หายไปหมดละ แต่ถ้าเรา ไปฟังท่านอาจารย์ปืนเล่าฟังเราก็จะทำให้เรา มี ทักษะมีพหูสูตร ทำให้รู้แจ้งในสิ่งที่ อดีตเคยเป็นมีมา ทุกคนไปหาท่านเราอยากให้ไปหานะ ไปฟังในบางสิ่งบางอย่าง ถึงท่านจะเป็นพระที่พูดเยอะหน่อยแต่สิ่งที่ท่านพูดมันให้สาระและมีความรู้ดี
ใช่ใช่
นะ แล้ววันนี้ท่านก็ได้พาเรา ไป ดู สถานที่สำคัญ ที่ เป็นท้องนาที่ท่านอยากจะทำอะไรไว้เป็นอนุสรณ์ ให้เด็กรุ่นหลังได้เห็น เห็นท่านพูดว่าคำว่าทุ่งสามหมื่น ท่านบอกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ เอ่อ
สนามรบ
ในโบราณเนี่ยเป็นสนามรบ
เป็นสนามรบใช่
แล้วท่านก็ไป ดูในประวัติศาสตร์มันก็เป็นจริงทำให้ท่านอยากสร้างอะไรสักอย่าง ไว้ที่นี่เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คนชนรุ่นหลังได้เห็น ท่านจะอะไรท่านกะว่าจะทำ พระพุทธรูปใหญ่เป็นปางห้ามญาติ
ใช่
แต่ตอนนี้ท่านบอกมันลบไปแล้วเลยไม่รู้ทำไงก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นปางอุ้มบาตร
ใช่ประวัติศาสตร์
และในอนาคตก็อาจจะทำเป็น เป็นรูปหลวงพ่อกัน ใหญ่ที่สุดในโลก ท่านบอกว่าที่อื่นเขามีหลวงพ่อกัน ท่านก็เป็นพระที่มีวิชาคมสูงและเป็นพระที่เก่งจริง ก็น่าจะมีอนุสรณ์ไว้ท่านมั่ง แล้วอาจจะมี พ่อแก่เรื่องพวกเราก็รู้จักดีว่าพ่อแก่วัดอาจารย์ปืนนี่โอ้โหมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน
พ่อแก่ราชโด
อ่าอันนี้จริงเรื่องจริงนะ ใครหอไหว้ได้รับนะยิ่งกว่า ตะไคร่อีกเลยเว้ยพวกเองลงรู้ไว้
ใช่
ไปดูได้เลยคนไปบนไอ้หมดไม่ทุ่มไม่เท้าโอ้โหเยอะมากพระกรมบ้างพระมา ท่านยังให้ไม้เท้ามาหลายอันเหมือนกันนะ
ใช่
<laughs> แล้วก็ ที่วัดที่แถววัดลาดชะโดนี่มีก็มีประเพณีมีอะไรเยอะ อย่างวันอังคารก็แถวยังมีตลาดนัดอีกอะไรอีกช่วงนี้มันเกิดโควิดมันก็เลยทำให้
เงียบไป
คนมาน้อยหน่อยแต่เราก็ได้ไปดูในสิ่งที่ เป็นประเพณีโบราณ ยิ่งเป็นวันไหว้ครูนี่ของวัดลาดชะโดนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ประเพณีปู่ย่าตายายประเพณี เอ่ออะไรผู้เฒ่าผู้แก่อะไรเนี่ย ถ้าใครอยากรู้จริงๆก็ให้ไปฟังท่านอาจารย์ปืนพูดนะ
สติเสียอะไรต่างๆก็ ไปผูกคอ ผูกคอที่หน้าโบสถ์ผูกกับต้นโพก็เรียกโพยจันทร์
อ๋อ
ปลูกสมัยนั้นปลูกจนร่วงมาเองอ่ะไม่มีคนรู้อ่ะเพราะว่าตอนสมัยก่อนที่โบสถ์อ่ะมันทึบมันมันต้นไม้ต้นไม้มันรกกันหมดอ่ะ ใช่ป่ะก็เลยเขาเรียกโพยจันทร์โพยจันทร์ต่างแล้วตอนหลังมันล้มล้มล้มก็ล้มแล้วแต่ ผมทันหมดผมทันล้มกี่ต้นอ่ะล้มล้มสามต้น อีกสองต้นอ่ะไม่ทัน สองสองต้นไม่ทันแต่หน้าโบสถ์สามต้นอ่ะ หมด โพนี่จะได้ไปก่ออะไรอโอบอยู่นะ โอบปุ๊บจะสร้างตัวขึ้นมาเองเลยสร้างรากสร้างเงาตัวขึ้นมาเองแล้วก็โอบ ดันพังหมด ต้นโพ ต้นโพเป็นไม้อาถรรพ์ ทำไมไม่ขึ้นที่ต่ำเคยเห็นโพขึ้นที่ต่ำๆไหมไม่มีขึ้นตามหลังคาโบสถ์มั่งตามอะไรต่ออะไรมั่งตามอะไรแต่ซอกแล้วกันใช่ไหมอ่ะ
อืมมันขึ้นตามหลังคาอะไรใช่
แต่ไม่ต่ำโพไม่ขึ้นที่ต่ำ เคยเห็นโพขึ้นกับพื้นดินที่ไหนมีไหน
หลังคามั่งอะไรมั่ง
เออเออโพอ่ะจริง
โอ้โห
แต่แล้วสมัยก่อนเนี่ย
มัน
รากมันใหญ่
ฮะ
รากมันใหญ่ด้วย
เออไม่คืองี้มันมันมันด้วยของมันยังไงไม่รู้นกมันกินแล้วมันไป
ไม่เกี่ยว
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายรถใช่ไหมใช่ป่ะถ่ายใช่ไหม
มันถ่ายมูดถ่ายอะไร
จริง
แต่ว่าไอ้ลูกที่ตกกับพื้นดินน่ะ
แต่มัน
ไม่ไม่ตก
ไม่มีขึ้นไม่มีขึ้นไม่มีไม่ขึ้น
ไม่มี เออไม่ขึ้น
เออเออไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นบนหลังคา
ใช่
เออขึ้นบนหลังคาขึ้นบนตามนั้นขึ้นแต่ว่าตามตามนี่ไม่ขึ้นโพไม่ขึ้นที่ต่ำ
ระเบียงบ้านผมก็เคยมี
มันแปลกมันเป็นโพทุกเจ้า
เออเออ เออต้นต้นไม้โพแล้วก็ใบไม้ใบใดจะแหลมเหมือนใบโพไม่มี โบราณบอกไม้ร้ายใบลายจะแหลมมันใบโพไม่มี
อืม
คือใบไม้อะส่วนมากมันทรงมนก็ทรงมน แต่ที่จะใบที่มันจะมาเปรียบเทียบกับใบโพไม่มี ใบโพก็คือทรงมนก่อนทรงกลมมนแล้วไปแหลม
ปลายแหลม
ใบไม้อื่นแหลมก็แหลม ตรงยาวก็ยาวตรงมนก็มนกลมก็กลมเลยเห็นป่ะโพเป็นทรงอย่างนี้ที่มันจะจะมันจะ
เขาเรียกใบโพธิ์
อ่าใช่ป่ะถูกป่ะ
ใช่
นี่คือนี่คือแล้วโบราณเขาบอกโบราณบอก คือเงี้ย
บางทีโบราณสอนเราดีนะเราบางทีแล้วไม่ถ้าไม่ได้เกรดเราจะไม่รู้
อืมทีนี้ทีนี้เวลานั้นปุ๊บต้นโพเนี่ย เขาไม่ให้ปลูกใกล้บ้านโพไซเนี่ยห้าม
เออเพราะอะไรอาจารย์
เดี๋ยวนี้ อะ
เพราะอะไร
ลาก
มันไม้ใหญ่ มันต้นใหญ่แล้วรากมันชอนชัยไปทั่วหมด
ใช่ไม่น่าคุณนาย
เออแล้วอะไรไหมเนี่ยเป็นหลายโบสถ์เนี่ยผมทุบมันลองสองรอบสามรอบแล้วพื้นโบสถ์อ่ะทำไม ก็ ปูอันนี้เขาไอ้ อบจเขามา เทพื้นโบสถ์ให้ใหม่ เทพื้นโบสถ์ให้ใหม่แล้วก็ ปูกระเบื้อง
อืม
ดันกระเบื้องกระเดิดหมดเลย
อืม
ทุบลงไป ทุบมากับปูใหม่ต่างๆนี่ก็นี่ก็เดินอะรอบๆข้างๆต่างโพเนี่ยหมดใช้หมดแล้วถ้าใช้ไม่ได้นะ เอาเชียวเริ่มเน่าเชียว ถ้าตัวเองมันใช้ไม่ได้นะมันเริ่มเน่าเลยนะ
แปลกๆมัน
อ่าไอ้รากมันจะเริ่มเน่าถอยหลังมาหาเลยนะ
อืม
เออต้นโพเนี่ย เนี่ย อ่าโพเนี่ย เวลานั้นปุ๊บ ต้นโพต้นไทรต้นอะไรพวกเนี้ยไม้ใหญ่ เขาห้ามปลูกใกล้บ้านวันนั้นผมไปบ้านคนนึง เจอต้นไม้ใหญ่ต่างๆเขาบอกว่าโบราณเนี่ยเขาไม่ให้ปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ใกล้บ้าน ไม่มีความสุข ถามทำไม เวลาลมพัดน่ะ มันตีหลังคาบ้านเรา
อืม
ใช่ป่ะตีหลังคาบ้านไอ้กิ่งตีหลังคา ใช่หนึ่งเรื่องสอง เงี้ยวเข้าเงี้ยวเกี้ยวสอเข้าบ้านก็เลื่อยจากต้นไม้เข้าไปใช่ป่ะ
งูเงี้ยวเข้า ว่า ใช่
ต่างก็เลยห้าม แล้วอะไรไหมเกิดมันล้มขึ้นมาก็โดนบ้านเลยใช่ป่ะเขาเลยห้ามปลูกต่างต้นโพต้นไทรแต่เพราะเป็นไม้ใหญ่นั้น
อืม
ต่างแล้วก็อะไรไหมพวกเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยยังคุยกับ ลูกศิษย์คนหนึ่ง มันอยู่ เอ่อพุทธมณฑลสายห้า มันบอกว่าหน้าบ้านมันมีศาลอยู่ศาลหนึ่ง ไปมันไปพ่อแม่เขายกที่ให้ซื้อที่ให้ห้าไร่ที่นครปฐม เอ่อ แล้วหน้าหน้าที่นะมีศาลใหญ่ศาลเจ้าพ่อเขาตกบอกมึงไปจุดธูปบอกให้ดี บอกอยู่แล้วให้ร่ำรวยใช่นะเดี๋ยวจะปลูกศาลให้ใหม่ แต่มึงอย่าไปยุ่งนะทำไมดุ เจ้าพ่อเขาตกดุ ผมเคยถามเจ้าวาดวัดพุทธบาทสระบุรี ถามว่ารู้ไหมพระบัตรเจ้าพ่อเขาตกเป็นยังไง ท่านบอกว่าท่านเคยได้ยินจาก อดีตเจ้าวาด เล่าให้ฟังว่า เจ้า พวกเจ้าเนี่ยมาเล่นอะไรไหมเล่นที่เขาเนี่ยแล้วตกเขาตาย
อืม
เลยก็เป็น สามีศาลเจ้าพ่อเขาตก
ที่มา
เสร็จแล้วถ้าเราไปอ่าน ประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรมพบพุทธบาท การที่เจ้าเสด็จไป พุทธบาท ไปสักการะพุทธบาทนะ ต้องแวะศาลเขาตก ต้องแวะสักการะเทพารักษ์เขาตก เออ แต่ความศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ต้องต้อง สมัยไหนรัชกาลที่เท่าไหร่อ่ะยังมีประวัติอยู่เลยและทุงตรงรัตนโกสินทร์ก็มี ทำไม เสด็จช้างต้องลำเงาถวายอ่ะ
อืม
ต่างจะบอกเขาตกต่าง คราวนี้เดี๋ยวนี้เขาเอาไปสร้างไว้ที่ใกล้วัดพุทธบาทเป็นศาลใหม่ แต่ศาลเก่าเดิมมัน อยู่ก่อนถึงวัดพุทธบาท แต่ศาลใหม่เนี่ยตอนนี้อยู่ใกล้ๆพุทธบาท ต่างศาลใหม่นะ
หาใหม่
แต่ศาลเก่าตอนนี้ก็ดูรกร้างแต่ว่าศาลเก่าเนี่ยจริงๆมีหินอยู่ด้วย หินที่ เป็นหินก้อนใหญ่เลยอยู่ในศาล เนาะเป็นหินก้อนใหญ่เลยอยู่ในศาล ที่ที่บาง หินตกมาจากเขา หินกิ้งมาจากเขาแล้วกองอยู่นั้นแล้วก็คนก็ไหว้กันที่นั่นแต่ต่างๆแล้วก็ เอ่อ รอสี่เอาหินก้อนเนี้ย เอาหินก้อนตะกัดหินก้อนเนี้ยไปทำอะไรไหมไปแกะสลักเป็นรูปเทวดา เรียกว่าเทพารักษ์เขาตกแล้วก็พระราชทานมาไว้ที่นี่
อ๋อ
ต่างๆมาไว้ที่ศาล
บางคนยังไม่รู้ประวัติเลย
เจ้าพ่อเขาตก
ที่ภูทบาท
นะ
ที่ภูทบาทนะครับ
ที่ก่อนถึงพุทธบาท
อืม
ก่อนพุทธก่อนถึงพุทธบาท มันมีสองหลังศาลเก่าอยู่ที่ก่อนถึงพุทธบาท
ที่มันเป็นทางขึ้นไหม
แต่ มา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 อยู่อยู่ตรงวงเวียน
อ๋อ
ศาลเก่าอยู่ที่ ก่อนถึงวัดพุทธบาทหลายกิโล
อืม
ทางผ่านน่ะจากยาพุทธบาทลงผ่าน แต่ศาลใหม่น่ะอยู่ที่ใกล้ๆวัดพุทธบาทเลย
นี่ไม่มีใครรู้เลย
สมัยก่อนเนี่ย ที่ข้างบ้านเนี่ยมีศาลเจ้าพ่อเขาตก เขามีศาลเลงศาลและศาลเจ้าพ่อหลักเมืองศาลเจ้าพ่อ หลักเมืองศาลเจ้าพ่อปิ่นปักเจ้าพ่อเขาตกศาลแม่ตะเคียน ผู้ใหญ่เขาบอกไว้เลยนะ คนคนแก่บอกว่า อย่าไปเล่นนะศาลเจ้าพ่อเขาตกเล่นศาลอื่นได้
อื
ศาลเขาทำศาลเหมือนคนขึ้นเล่นได้คนขึ้นนั่งได้ศาลเขาทำเมื่อก่อนศาลไม้ใช่ไหม
อืม หลังหลังใหม่ใหญ่
ดัง บอกเลยว่าอย่านะอย่าไปเล่นศาลเพราะเขาตกศาลอื่นนั่นแหละเล่นไปเล่นใต้ถุนได้เล่นเล่นแต่ใดได้ แต่ศาลเจ้าพ่อเขาตกอย่าไปเล่น ดู หลังนั้นเถอะ คือเงี้ย คือโบราณเนี่ยเวลานั้นปุ๊บนะ เรื่อง แบบ ที่ที่ สุพรรณเนี่ยอย่างศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณเนี่ย มีเรื่องอยู่ว่าที่บ้านผมนะที่บ้านผมเองอะนะบ้านเก่าบ้านป้าเก่า บ้านบ้านตา ศาลหลักเจ้าพ่อหลักเมืองมาอยู่หลังบ้าน อยู่ท้ายบ้านเลยหลังบ้านสุดที่เลยอะ เราก็นึกใจ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไงมาปลูกไว้หลังบ้านวะเอามาไว้ไว้ปลายที่อย่างเงี้ย ตาเล่าให้ฟังว่า อันนี้ เจ้าพ่อหลักเมืองอะไปไปตรงคนตรงอะ เขาขอ ให้สร้างศาลให้เขาหลังหนึ่ง เพราะว่า เอ่อเขาเวลาจากมาจากทางอยุธยามาจากทางเหนือ จะเข้าสุพรรณเนี่ยจะได้แวะพักที่นี่ก่อน แวะพักที่ศาลนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าสุพรรณ บอก เออก็เลยกลายเป็นว่าศาลหลักเมืองอยู่หลังบ้าน นะธรรมดาศาลก็ปลูกหน้าบ้านกันใช่ไหมนี่อยู่หลังบ้านอยู่โดดๆต่างๆแล้วก็เจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณเนี่ย เอ่อ ที่ดารานอ่ะจะเปลี่ยนมีคนทรงอยู่มาก่อนนะ
ครับ
เสร็จแล้วกุดจีนอ่ะมันมีอยู่ปีหนึ่ง กล่องผมเนี่ยเขาทำกับข้าวเอง ทำกับข้าวเองไอ้กับข้าวทำไหว้เจ้าก็ห้ามชิมเนี่ย กล่องเขาก็กะใส่น้ำปลาให้พอดีเลย ใส่สักเค็มกินไม่ได้ขนาดเติมน้ำเติมน้ำเทออกแล้วน้ำเติมยังเค็มไม่หายเค็ม แล้วก็ช่วงกุดจีนเป็นต้นปีเนี่ย พอสิ้นปีแล้วก็พวกแม่พวกป้าพวกยายเขาก็ไปหา หาคนตรงเนี่ย หาคนตรงก็ ก็ส่งถามเรื่องอะไรอะไรตั้งเรียบเรียบร้อยแล้ว เจ้าพ่อก็จะกลับแล้วจะลาแล้วเจ้าพ่อบอกไงมาเออฝากบอกไอ้แป๊ะที่บ้านด้วยนะ กับข้าวเมื่อกูจีนกินไม่ได้เลย
โอ้โห
เค็ม
โอ้อย่างนี้ด้วย
ใช่ป่ะ ยายยายยายว่าไงไหมยายเนี่ยยายเลี้ยงผม ยายเลี้ยงคือหมายความว่า ยายจริงๆก็ตายแม่เดือนหนึ่ง แม่ได้เดือนใช่ไหมแล้วตายมีเมียใหม่
ครับ
ยายเลี้ยงก็บอกว่าฉันทำกับข้าวไม่เค็มนะ มึงอย่ามาโกหก เมื่อกุดจีนมึงไม่ได้ทำไอ้แปะทำ
โอ้โหได้อย่างนี้เลย
เออบอกว่าไอ้แปะทำ ทำไมไปฝากบอยแปะด้วยนะกับข้าวเบาน้ำปลาหน่อยจริงต่างแล้วเจ้าพ่อก็ออกจริงต่างอ่ะเรื่องขำไหมล่ะเออ เกินจะมารู้ได้ไง เมื่อก่อนเนี่ยหมอ เรื่องทรงเจ้าเข้าผีเนี่ย มันมีอยู่อยู่อยู่แล้ว เจ้าเสร็จแล้วมันเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเขาก็ไปไม่ใช่ไปหาหมอไม่หาเจ้าเลย
หาเจ้า
เขาไปหาหมอก่อน หมอ รักษาไม่หายแล้วจะมาหาเจ้า
บางทีเอาไอ้
มาดูว่าติดขัดอะไร
ใช่ บางที
ไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วไปหาเจ้าเลยใช่ไหมเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาเจ้าเลยไม่ใช่
อืม
ต้องไปหาหมอก่อน
แล้วถ้าหมอไม่หาย
ไม่ เออหมอรักษากันไม่หายแล้วหรือว่า
มันค่อยไปหาเจ้า
มันยังไงแล้วถึงได้มาหาเจ้า
อ๋อ
มาดูว่าติดขัดสินบนหรือทำอะไรผิดอะไรต่างๆทำอะไรลบหลู่อะไรดูถูกอะไรต่างๆถึงได้ถึงจะจะจะอะไรมั้ยถึงจะมาหาเจ้ากัน เจ้าแต่ก่อนเนี่ยคนทรงเจ้าเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นคนทรง ต้องอะไรมะ ต้อง มีอาการเจ้าจับเจ้าจับก็คืออยู่ดีเจ็บ เจ็บไข้ไม่สบายรักษาไม่หายตรึงตัง ก็ไปหาหมอหมอก็บอกไม่ไม่มีโรคอะไรอย่างเงี้ยก็นอนเจ็บอยู่งั้นตังเวียนปวดเสียงเวียนก้าวเวียนหัวตรึงตังก็ รักษาไม่หาย รักษาไม่หายก็คือหมายความว่าก็ไม่ได้เป็นอะไร